หมดแล้วก็สนามมาเหลือแล้วก็มามีแล้วก็
ก็วันแต่ตึงห้าโมงเนี่ย
อ่ะเวียนไหนวะ อ่ะอยู่แล้วก็เบอร์แปดสิบห้าแปดสิบหก เบอร์แปดสิบห้าตัวแล้วก็ หวนขวนปืนก็ไป อ่ะ
แค่วิ่งเร็วพอสักทีนะได้ ได้
จุดแล้วเหรอ อ่าจุดแล้ว แปดสิบหกไปเลยแปดสิบหกไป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 
กำผมกำ นี่กำสักชั่วโมง
อ่าแปดเตรียมตัว แปดเจ็ดขึ้นมาเลยเร็วๆ
เหลี่ยมหนักเลยครับผม
เพราะมันจำกัดเวลาเนี่ยคือมัน
อ่าแปดเจ็ดขึ้นบนบนเวทีแล้วแปดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ใหญ่บวก ทีมงานบ่ายโมงทีม อยู่แล้วครับแปดสิบเจ็ด แปดแปดขึ้นมาแปดแปด
ถ้ามันมีส่วนหนึ่งขึ้นเป็น เชียร์แข่งนี่มันจะม่วนนะ
มันครับ
เรื่องศูนย์ศูนย์วัฒนธรรม ถ้ามีคนสนับสนุน
แปดสิบแปดขึ้นมาละแปดสิบเก้าไปก่อนมาแล้วครับเด้อ
อ่าเอาเลยมาอ่าตั้งหลังให้เลย
ไปด้านหลังก็ได้ครับไปด้านหลัง เอาที่เพชรแถวร้อยสาวไปไปจ้ะ เอาเบอร์ทยอยมาครับ ได้ขึ้นสามร้อย